คะสำหรับนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐต่อเอเชียขณะนี้กำลังถูกจับตามองนะคะว่าจะมีทิศทางพัฒนาไปในรูปแบบใดเมื่อจอห์น แครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมีกำหนดแล้วนะคะจะเยือนเอเชียเป็นครั้งที่ 5 4 ประเทศค่ะก็คือจีนเกาหลีใต้อินโดนีเซียอาบูดาบีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะวันที่ 13 ถึง 18 กุมภาพันธ์ค่ะเป็น 4 จุดหมายที่มีกำหนดการว่าจะหารือเรื่องอะไร สำหรับจอห์น แครีเองนะคะก็ถูกจับตามองอย่างมากในการรับภาระเป็นนักการทูตระดับประเทศของสหรัฐอเมริกาแต่ตัวเขาเองก็ยอมรับนะคะว่ามีภาระหน้าที่ที่จะต้องเดินตามรอยของฮิลลารีคลินตันซึ่งฝากผลงานไว้เป็นที่ชื่นชมอย่างมากนะคะและตัวเขาเองก็พูดอย่างถ่อมเนื้อถ่อมตัวว่า Big Heels to fill ก็คือไม่แน่ใจว่าจะเดินตามรอยฮิลลารีคลินตันได้ขนาดไหนแต่ถ้าดูระยะทางการเดินทางของเขานะคะจอห์น แครีเริ่มทำงานตำแหน่งนี้ 4 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วขณะนี้ผ่านมา 1 ปีเต็มแล้ว 365 วันที่ผ่านไปเดินทางถึง 152 วันค่ะคิดเป็นระยะทางโดยเครื่องบิน 370,000 ไมล์ปรากฏว่าเฉลี่ยแล้วเดินทางไม่ได้น้อยไปกว่าฮิลลารีคลินตันเลยนะคะ สำหรับการเดินทางมาเยือนเอเชียในครั้งนี้กำลังเกิดคำถามค่ะว่า แนวทางนโยบายที่ประกาศไว้ตั้งแต่ประธานาธิบดีบารักโอบามาในยุคแรกที่ต้องการให้ความสำคัญต่อเอเชียหรือว่าเห็นเอเชียเป็นเดือยที่สหรัฐจะหมุนรอบก็คือ Pivot in Asia กำลังถูกลดทอนความสำคัญลงไปหรือไม่เพราะว่าดูแล้วแนวโน้มการเดินทางของจอห์น แครีที่ผ่านมาเน้นไปทางประเทศตะวันออกกลางค่ะก็คือซีเรียอิหร่านและก็พยายามให้ความสำคัญกับปัญหาโครงการนิวเคลียร์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับท่าทีของจอห์น แครีเองก็ถูกจับตามองอย่างมากว่าให้ความสำคัญกับเอเชียเทียบเท่ากับฮิลลารีคลินตันจริงหรือไม่ค่ะ สำหรับการเดินทางที่จะเยือน 4 ประเทศในครั้งนี้นะคะที่จีนและเกาหลีใต้ก็คงจะเน้นการพูดคุยเรื่องนโยบายป้องกันทางอากาศของตนเองของจีนที่ประกาศออกมาอย่างแข็งกร้าวและสร้างความสะพรึงกลัวสร้างความตกใจให้กับประเทศในเอเชียไม่น้อยนะคะเรื่องของทะเลจีนเอเชียตะวันออกก็ถูกจับตามองเช่นเดียวกันและเป็นเรื่องที่จะพูดคุยรวมถึงความเป็นห่วงเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือค่ะเป็นหัวข้อคร่าวๆที่น่าจะพูดคุยกับจีนและเกาหลีใต้ อีก2แห่งก็คือที่อินโดนีเซียและประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะก็คงจะคุยเรื่องความร่วมมือในองค์รวมระหว่างสหรัฐและอินโดนีเซียและความร่วมมือของสหรัฐและสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ สำหรับประเทศในเอเชียครั้งนี้จับตามองอย่างมากว่าการเดินทางมาเยือนครั้งที่ 5 ของจอห์น แครีจะนำไปสู่การมาเยือนของประธานาธิบดีบารักโอบามาหรือไม่นะคะเพราะว่าแน่นอนญี่ปุ่นต้องการให้ประธานาธิบดีโอบามาไปเยือน ไม่เคยไปเยือนระดับผู้นำถึง 18 ปีเต็มแล้วนะคะ หลังจากยุคของอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน ครั้งนี้ญี่ปุ่นต้องการอย่างมาก เพราะว่าถ้าโอบามาไปเยือนจริง ก็จะเท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐให้ความสำคัญกับญี่ปุ่น และจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงประเทศจีนโดยตรงค่ะ ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็กำลังรออยู่เช่นเดียวกันนะคะ ขณะที่ก่อนหน้านี้มาเลเซียก็ต้องผิดหวังไป เพราะว่าบารักโอบามาไม่ได้ไปเยือนในช่วงปลายปีที่แล้ว เพราะว่าติดปัญหา government shutdown ภายในประเทศนะคะ เป็นเรื่องที่อย่างน้อย 3 ประเทศ 4 ประเทศในเอเชีย ลุ้นกันค่ะว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาจะไปเยือนหรือไม่ในช่วงเดือนเมษายนค่ะ